ก็คือเกิดมาได้ยินคำว่า Brembo นี่ก็เบรกอยู่แล้ว แล้วชื่อเสียงเรียงนามเขาก็ชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าอยากให้ดูเดี๋ยวให้ต่อลมให้ดูว่าลูกสูบมันขยับแค่ไหนยังไงเนาะเวลามีการเหยียบเบรกลูกสูบเป็นยังไงเนาะพาไปเจาะดูโรงงานที่นำเข้าเบรก Brembo เจ้าเดียวแห่งประเทศไทยเลยเนาะไปดูว่าโกดังเขาเป็นยังไงใหญ่โตแค่ไหน
ที่จะมาเอาเบรกใช่ไหมถามว่าอยู่ตรงไหน
ใช่พี่ อยู่ตรงไหนบ้างผมยังไม่เห็นอ่ะ
ล็อก ล็อกข้างล่างนะล็อกที่หนึ่งสายสุดนู่นนะสุดนู่นเลยนะนู่นเลย
อ๋อ สุดไหนพี่
สุดโกดังฝั่งนู้นอะ
แล้วพี่ผมพาผมเดินทำไมผมเจ้าเบรกครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต้องเปิดแต่หัวเลยเห็นหลายช่องนะสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ อี พี นี้จะมาเกี่ยวกับสิ่งที่ปลอดภัยสำคัญที่สุดในชีวิตนะเบรกระบบเบรกอีกแล้วคือที่ผมมาเน้นย้ำเรื่องเบรกเนี่ยทำไมถึงต้องมาเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกสปอนเซอร์เข้าไง <laughs> ไม่ใช่คือตัวเบรกมันสำคัญสำหรับรถซิ่งรถบ้านทุกอย่างเรื่องเบรกเนี่ยผมเลยพยายามอยากจะเน้นย้ำและก็เจ้า Toyota Revo ของเราถึงคาวาระที่จะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วไหนๆจะเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเราก็มีเบรกมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้จักกันก่อนอื่นก่อนที่ผมจะไปเปลี่ยนเบรกพาเพื่อนๆไปดูดีกว่านะว่าเบรกที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเนี่ยเบรกอะไรยี่ห้ออะไรแล้วทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้ข้อดีคือยังไงนะไปดูก่อนเลยดีกว่าว่าในอู่ใช้เบรกยี่ห้ออะไรบ้างยังไงบ้างเนาะใกล้ๆตัวก่อนเลยบอกเลยดีกว่ายังไงเขาก็เห็นแล้วอ่ะคือเป็นเบรก Brembo อ่ะให้ดู Brembo เจ้า Cefiro เอ สามสิบเอ็ด นะครับคันนี้ หนึ่งพัน แรงม้าเบรก Brembo Brembo ทั้งหน้าและหลังนะครับแต่คันนี้บอกก่อนคันนี้เป็นเบรกของเป็น Brembo เดิมโรงงานของ Skyline อาร์ สามสิบสี่ คือเบรก Skyline อาร์ สามสิบสี่ เดิมๆโรงงานจะเป็น Brembo มี Brembo ติดมาจากโรงงานแล้วทีนี้ข้อดีคือมันสามารถย้ายชุดเบรกมาใส่รถได้ตั้งแต่ Gen เอ สามสิบเอ็ด สองร้อย เอส เอ็กซ์ Silvia คอม้ามันใส่กันได้หมดเลยเราเลยเลือกใช้เบรก Skyline อาร์ สามสิบสี่ คือหนึ่งก็คือหาง่ายแล้วก็ราคาจับต้องได้เนี่ยมาติดตั้งแล้วเบรกดีแน่นอนเนี่ยเบรก Brembo แล้วข้างหลังนี่ก็เป็นของเดิมโรงงานอีก Evolution คันนี้เป็น Evolution หก นะอ่ะเห็นข้างนอกไปเลยชัดๆเลยเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ใส่ล้อพอดีเป็นเบรก Brembo นะครับข้างหน้าเป็นสี่ pot หลังสอง pot ไปดูข้างหลังตัวข้างหลังสอง pot นะแต่ตัวจานนี้ก็เปลี่ยนจาน Brembo ใส่เข้าไปแล้วแล้วตัวเบรก Brembo หน้าจานคู่หน้ายังดีอยู่เราก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนสองคันแล้วนะสองคันแล้วนะทั้งอู่นะดูรถแข่งรถแข่งใส่เบรกอะไรรถแข่ง drift ใส่เบรกอะไรดูนะข้างหน้านะเป็นไงก็คือใส่เบรก Brembo เหมือนกันข้างหลังข้างหลังไปดูข้างหลังเบรกนิสสัน <laughs> คือข้างหลังไม่ได้ใช้เพราะว่าข้างหลังเป็นรถ drift ต้องใช้ตัวต่อทำคาลิปเปอร์เพิ่มเพื่อใช้เบรกมือเราไม่ได้ใช้แต่จริงๆ Brembo ถ้าได้ Brembo ยิ่งดีเบรกมือเราจะได้อยู่หนึบอ่ะคันต่อไป Evolution Evolution ตั้งแต่ห้าเด็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็น Brembo หมดเลยเนี่ยอ่ะผมพูดโมหรือเปล่าคันนี้เป็น Evolution แปด นี่ Brembo ของ Evolution แปด ก็เป็น Brembo คือผมมองว่า Subaru Evolution แล้วก็ Nissan ก็จะมีเบรก Brembo ติดจากโรงงานมา สามห้าศูนย์ แซด สามร้อย แซด อ่ะ สามร้อย แซด คันนี้จอดนานแล้วฝุ่นกังดูเบรก Brembo นี่คือ Brembo นะ Brembo เดิมติดรถมา คันนี้ก็เป็น Brembo เดิมติดรถมาแต่ สามร้อย นี่ผมว่าน่าจะเปลี่ยนมาเป็น Brembo ของ Skyline หรือ Brembo สามห้าศูนย์ ไม่แน่ใจ นี่ก็เป็น Brembo เหมือนกันนี่ติดรถ สามห้าศูนย์ แซด เดิมๆโรงงานนะครับมี สามห้าศูนย์ แซด มีเบรก Brembo ติดมานะคือเบรก Brembo ดียังไงเดี๋ยวให้ไปดูโครงสร้างว่าตัวเบรก Brembo กับเบรกเดิมโรงงานเนี่ยเบรกทั่วๆไปเนี่ยแตกต่างกันยังไงแต่บอกก่อนคือที่ผมบอกเนี่ยรถพวกนี้ทำไมเบรก Brembo ติดโรงงานมาแต่มันเป็นรถที่ performance สูงคือเป็นรถค่อนข้างจะเป็น Evolution ก็คือเป็นรถแข่งแล้ว Skyline ก็จะเป็นรถที่แบบ segment แบบรถแข่งรถ racing แล้วคือ สามห้าศูนย์ แซด ก็เป็นรถสปอร์ตก็จะมีเบรกพวกนี้มาแต่รถบ้านๆเดิมๆที่เราใช้กันเนี่ยเพื่อนๆลองไปดูเบรกตัวเองนะมันจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นเบรกแค่ pot เดียวส่วนใหญ่อย่างน้อยๆอันนี้เป็นหน้าสี่หลังสองแต่มันมีตัว racing ตัว Brembo ที่เยอะกว่านี้ของ อาร์ สามสิบห้า ก็เป็นเบรก Brembo ติดโรงงานมาเป็นหน้าหก pot หลังสี่ pot แต่วันนี้จะพาไปดูเบรกสี่ pot ก่อนแล้วก็เบรกหนึ่ง pot ของโรงงานที่เราใช้กันรถบ้านๆทั่วไปใช้แล้วให้ดูหน้าที่การทำงานนะครับโครงสร้างมันแตกต่างกันยังไงสี่ pot กับหนึ่ง pot ดีกว่ายังไงเนาะไปไปดูเบรกกันดีกว่าส่วนใหญ่แล้วทั้งมีมีหลายแบรนด์บอกก่อนเบรกมีหลายแบรนด์ดังๆดีๆแต่สำหรับผมผมก็มองว่า Brembo เนี่ยก็คือเกิดมาได้ยินคำว่า Brembo นี่ก็เบรกอยู่แล้วแล้วชื่อเสียงเรียงนามเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วค่อนข้างจะเขาเรียกว่ารู้จักกันทั้งโลกใครๆก็ใช้ Brembo เราเองก็ใช้ Brembo แล้วเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกให้เจ้า Toyota Revo เราจะเปลี่ยนยี่ห้ออื่นเนาะเราก็ต้องใช้ Brembo เออมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ผมเห็นส่วนใหญ่น้องๆหรือเพื่อนๆใครใช้มอเตอร์ไซค์ก็ถ้ามีงบมีกำลังหรืออยากได้เบรกที่ดีขึ้นผมว่ามองว่าเป็นแฟชั่นไปแล้วดีกว่าเหมือนขับมอเตอร์ไซค์หรือการแต่งตัวเนี่ยแต่งตัวใส่อะไรใส่ทองแต่งตัวให้ดูหรูหราแล้วเบรก Brembo เนี่ยก็เชิดชูรถจอดมี Brembo เนี่ยโหหล่อหล่อด้วยแล้ว performance ที่ได้มาก็คุ้มค่าคือเบรกเนี่ยสามารถบิดมาสองร้อยกรัมเบรกเบรกปุ๊บแล้วตัวกระเด็นข้ามไปได้เลยไปเดี๋ยวผมไปพาไปดูโครงสร้างเบรกนะว่าเบรกเป็นยังไงนะนี่ให้ดูก่อนว่าโครงสร้างตัวเบรก Brembo เป็นยังไงแตกต่างยังไงนะให้ดูตัวเบรก Brembo ก่อนว่าหน้าตาเป็นไงอันนี้เป็นเบรกหลังนะเป็นเบรกหลังแต่หน้าตาเป็นสี่ pot คือตัวเจ้าตัวเบรกครบชุดคู่กับมันตัวนี้จะเป็นหน้าหกหลังสี่แต่อันนี้เอามาให้ดูได้เท่านี้เพราะว่ามันติดอยู่ในรถแล้วก็รื้อไม่ได้นี่ pot ลูกสูบคือตรงนี้นี่ให้ดูนี่เห็นไหมอันนี้คือสี่ pot เห็นไหมมันเป็นลูกกลมๆหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ pot อย่างนี้ตัวลูกสูบเนี่ยมันจะเป็นตัวดันผ้าเบรกตรงนี้ถ้ามีการเหยียบโดยน้ำมันวิ่งผ่านสายเส้นนี้เข้าสู่ปั๊มเบรกหม้อลมเบรกแล้วก็เวลาเราเหยียบเบรกจากเท้าเนี่ยออกจากหม้อลมเบรกแล้วก็เป็นมีแรงดันตัวแม่ปั๊มอ่ะจะเป็นตัวถีบน้ำมันมาดันลูกสูบตรงนี้ให้ลูกสูบตรงนี้ขยับเดี๋ยวเอาต่อลมให้ดูว่าพอขยับแล้วผ้าเบรกมันจะขยับแค่ไหนเป็นยังไงเนาะให้ดูก่อนว่าสี่ pot เป็นยังไงแล้วให้ดูหน้าตาเบรกเดิมเป็นไงแต่ Brembo หน้าตาเป็นไงหล่อเหลาเฟี้ยวฟ้าวจริงๆแค่ใส่ก็รู้สึกว่าเบรกอยู่แล้วอะโดยปกติเบรกรถยนต์ทั่วทั่วไปเบรกหน้าจะต้องมีความใหญ่มากกว่าเบรกหลัง ทั้งแรงดันออกจากแม่ปั๊มเบรกต้องมีแรงดันที่เยอะกว่า แล้วลูกสูบของ pot เบรกหน้าจะต้องใหญ่กว่า แล้วก็เยอะกว่าสมมุติถ้าเบรกซิ่งอย่างเบรกซิ่งเช่นเช่นเบรกซิ่งเนี้ยถ้าเป็นหน้า สี่ pot ข้างหลังต้องเป็นแค่ สอง pot ถ้าหลัง สี่ pot เท่ากันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดการเบรกเท่ากัน แรงดันเบรกเท่ากันทำให้ล้อหลังล็อกก่อนล้อหน้าล้อหลังล็อกก่อนล้อหน้าก็เกิดอันตรายได้เหมือนเราขับรถแล้วดึงเบรกมือตูดมันจะปัดยังไงล้อหน้าต้องเบรกประมาณ เจ็ดสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ล้อหน้าต้องเบรกแล้วมีขนาดที่ใหญ่กว่าล้อหลังถ้าเราใส่อย่างเงี้ยตัวนี้สี่ล้อหลังใช่ไหมข้างหน้าก็จะต้องเป็นหก pot เรียงประมาณนี้ถ้าถ้าเราเราไม่สามารถใส่เบรกเท่ากันในล้อหน้าและล้อล้อหลังได้มันจะเกิดการขับกระทืบเบรกเสร็จปุ๊บตูดปัดเลยอันตรายสุดๆเดี๋ยวอยากทำนะทำให้ดูว่าใส่เบรกผิดไซส์ผิดขนาดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเหยียบเบรกแล้วเป็นยังไงเนาะรถขับเคลื่อนล้อหน้าล้อหลังใช้หลักการเดียวกันหมดไม่เกี่ยวกับระบบเบรกระบบส่งกำลังไม่เกี่ยวกับระบบเบรกแต่ตัวเบรกถ้ายิ่งใหญ่ก็จะเกิดการเบรกที่ดีกว่านิ่มนวลกว่าเนี่ยผ้าเบรกจะใหญ่กว่าจานเบรกที่ใหญ่หน้าสัมผัสจานเบรกกับผ้าเบรกก็จะเยอะระยะเบรกก็จะดีกว่าเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ย pot เดียวข้อเสียถ้าเรากระทืบจนเบรกหยุดเนี่ยมันจะเป็นการเบรกโดยดึงจนล้อล็อกไปเลยแต่เบรกสี่ pot หรือหก pot ใหญ่ขึ้นไปใหญ่ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีการถีบของผ้าเบรกค่อยๆออกถีบผ้าเบรกตัวเนี้ยค่อยๆออกมาจับจานเบรกเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเบรกเนี่ยมันไม่เบรกแล้วแบบล้อล็อกถ้าล้อล็อกเกิดอะไรถ้าล้อล็อกปุ๊บล้อไม่มีการหมุนหน้าสัมผัสยางสัมผัสพื้นด้านเดียวมันจะเกิดการถลายของยางออกไปอีกข้อดีในการเบรกคือต้องเบรกแล้วเปลี่ยนหน้าสัมผัสยางไปเรื่อยๆก็มีระบบ เอ บี เอส เข้ามาช่วยถ้าเรากระทืบเบรกฉุกเฉินกระทันหันเนี่ย เอ บี เอส จะทำงานจะหมุนล้อไปเรื่อยๆตึ๊ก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 เพื่อให้หน้าสัมผัสยางเนี่ยที่มันเกิดการ fade ไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนหน้าใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่ตลอดทำให้ระยะเบรกได้ดีขึ้นดีกว่าเดิมแต่ถ้าเรากระทืบเบรกจนล้อล็อกแบบเสียงดังเอียดเนี่ยทำให้รถแถถลายและเบรกไม่อยู่แน่นอนเนาะแต่เบรกตัวสี่ pot เนี่ยหรือหก pot เนี่ยมาช่วยเหลือตรงนี้ทำให้เบรกได้ดีขึ้นนุ่มนวลขึ้นแล้วก็เบรกระยะได้สั้นลงกว่าเดิมทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ยางด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาเบรกเดิมไหมว่าเบรกเดิมเป็นยังไงเบรกเดิมนี่เพื่อนๆเห็นเลยเบรกเดิม pot เดียวนี่ pot เดียวใหญ่ๆอ่ะให้ดูเอาผ้าเบรกออกเห็นไหมเนี่ยข้างในลูกสูบ pot โอ้แต่แต่ pot ใหญ่แต่นี้เป็นไงสี่ pot จริงแต่ pot เล็กถามว่าเบรกตัวนี้เบรกอยู่ไหมเบรกจนล้อล็อกอ่ะ ขับมาด้วยความเร็วสูงกระทืบเบรกให้ล้อล็อกอะล็อกได้ทุกเบรกไซส์ขนาดนี้ถีบผ้าเบรกออกมาให้ล็อกจานเบรกทำไมจะล็อกไม่ได้ล็อกได้แต่ข้อเสียแบบที่ผมบอกในการกระจายแรงดันเบรกอะมันไม่ได้ค่อยๆดูดไม่ค่อยๆค่อยๆดูดจานเบรกทำให้เบรกอยู่ได้ดีแต่มันเป็นการกระแทกเบรกออกมาแล้วล็อกเลยพอล้อล็อกมันเกิดการถลายทีนี้อันตรายอันตรายมากๆเลยนะถ้าเบรกเราอัปเกรดได้ใส่สี่ pot หน้าสี่หลังสองอะไรเงี้ยก็จะดีกว่าถ้าอยากให้ดูเดี๋ยวให้ต่อลมให้ดูว่าลูกสูบมันขยับแค่ไหนยังไงเนาะเวลามีการเหยียบเบรกลูกสูบเป็นยังไงเนาะอ่าเดี๋ยวให้ดูว่าจำลองว่าถ้าเราเหยียบเบรกลาลาเบรกให้ดู pot ลูกสูบเลย นี่ แต่จริงๆมันออกมาอย่างเงี้ยแต่มันมีจานเบรกมีผ้าเบรกลังไว้มันก็จะไปติดอยู่ที่จานเบรกติดอยู่ที่ผ้าเบรกลูกสูบมันจะไม่ออกมาอย่างนี้เลยแต่เราออกเสร็จพอเราไม่เบรกมันก็จะค่อยๆถ่างกลับเข้าไปแต่ตัวผ้าเบรกมันก็จะเลียกับจานไว้ตลอดเนี่ยคือลูกสูบของ pot เดียวนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าสี่ pot เวลาเหยียบเบรกเอาลมเป่าเหมือนกันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงในลูกสี่ลูกที่มันออกมาเนาะ เนี่ยเห็นไหมลูกสูบเป็นไงสี่ลูกสี่ลูกเดี๋ยวมาดูนะตอนเหยียบเบรกจำลองว่าถ้าเราเหยียบเบรกจะเป็นยังไงเอาลมอัดแต่มันอาจจะกระเด้งรุนแรงนิดนึงนะเพราะมันมีสี่ pot เดี๋ยวลองดูว่าตอนลมออกเป็นไง ขยับแล้วเป็นไง คือตัว Brembo เนี่ยโดยปกติเพื่อนๆก็จะมองว่าเฮ้ย Brembo เราไม่ได้ซื้อหรอกเราไม่ได้ใส่หรอกเพราะว่าตัวเบรกมีแต่เบรก racing ตอนนี้ Brembo ในประเทศไทยต่างประเทศมีนานแล้วที่ประเทศไทยมี Brembo โอ อี เอ็ม มาแล้วทดแทนสินค้าวัสดุเดิมของเดิมโรงงานได้เลยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รถมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากเลยนะเราสามารถไปซื้อสั่งผ้าเบรก Brembo จานเบรก Brembo ได้เลยตอนนี้คือข้อดีเลยไหนๆเบรกตัว racing มาขนาดนี้แล้วแล้วถ้าใส่เบรก โอ อี เอ็ม จะดีแค่ไหนเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเจ้า Toyota Revo ใส่แล้วทดลองให้เพื่อนๆดูเบรกให้ดูว่าขับแล้วเป็นยังไงพาไปเจาะดูโรงงานที่นำเข้าเบรก Brembo เจ้าเดียวแห่งประเทศไทยเลยเนาะไปดูว่าโกดังเขาเป็นยังไงใหญ่โตแค่ไหนผ้าเบรกของ Brembo โอ อี เอ็ม เนี่ยมีรุ่นไหนมีสำหรับรถอะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปจับติดตั้งให้เจ้า Toyota Revo กันดีกว่าเนาะไปไปบุกโรงงานกันดีกว่า มาถึงแล้วนะครับสถานที่ที่เราจะมาเอาเบรก Brembo ติดตั้งให้เจ้า Toyota Revo ของผมนะนี่ข้างหลังผมบริษัทเสรีวัฒนาแต่บอกก่อนนะบริษัทเสรีวัฒนาเป็นตัวแทนจำหน่าย Brembo Aftermarket เจ้าเดียวแห่งของประเทศไทยเลยนะคิดดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงผมจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นเดินดูหน่อยคลังสินค้าสำหรับผมโคตรใหญ่อภิมหึมามหาใหญ่โตไปแล้วก็พาไปดูดีกว่าว่าใหญ่แค่ไหนเป็นยังไงไปไปดูเสรีวัฒนา โหดูให้ดูเชิบเชิบก่อนเชิบเชิบข้างหลังผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันนะพี่ครับ
ครับสวัสดีครับก็ชื่อเบสนะครับผมผมทำ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะ พี่เบส
marketing
marketing
ใช่ แต่ก็คือจะดูแลพวกสินค้าต่างๆ
อ๋อ
พวก Product Info อะไรพวกนี้
ครับ
ใช่ แล้วก็ดูแลเพจเป็นแอดมินตอบด้วย
อ๋อก็คือถ้าสนใจติดต่ออะไรเข้ามาก็จะได้คุยกับพี่เบส
ใช่ครับ ใช่ จะคุยโดยตรงเลย
วันนี้ผมมาตั้งใจมาเอาเรื่องเบรก Brembo แต่ไหนๆมาถึงแล้วผมเห็นคลังใหญ่ขนาดนี้ต้องรบกวนพี่เบสหน่อยพาเดินดูว่าเสรีวัฒนาไม่ได้มีแค่เบรก
ครับ ครับ ได้ ใช่ ไม่ได้มีเยอะมาก
มีมากมาย เยอะมาก
เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินดู
นะไหนๆเยอะมาก พาไปเดินหน่อยพี่ว่ามีอะไรบ้างครับอ่ะ
ใช่ ได้ได้ได้ครับเสรีวัฒนา
ครับ
นะครับ เป็นคลังสินค้าของเรา
หมดนี้เลยเหรอพี่
ใช่ ของที่เราขายเนี่ย คือเนี่ยหมดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เบสนี่คือของที่ขายทั้งหมด
ใช่ พูดง่าย ๆ ว่ารถยนต์เนี่ยมีชิ้นส่วนอะไรบ้างที่เป็นพวกอะไหล่
อะไรทดแทน
อะไหล่ทดแทน เช่นนะ ยกตัวอย่างนะง่ายๆว่าลูกสูบปลอกสูบไส้ในของเครื่องยนต์
อ่า ลูก ลูกสูบลูกสูบจริงๆร้านอะไรไม่มีขายพี่แต่ที่นี่มี
ไม่มีขาย แต่เรามี มีจำหน่าย
ปลอกสูบคือถ้าปลอกเป็นรอยเราต้องการอัดปลอกเปลี่ยนใหม่ที่นี่มี
มี มีมี
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นใช่
งั้นต้องพาไปเดินดูพี่ว่า
ใช่เดี๋ยวพาไล่ดูอะไรบ้าง
ถ้าดูธรรมดาผมว่าไม่เดี๋ยวจะให้พี่เบสขึ้นมาข้างบน
เฮ้ย เอากันเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวปีนขึ้นนะพี่เบสนะ
ได้ได้ได้ ก็เอาง่ายๆเลยว่าที่เนี่ยเก็บสินค้าทุกอย่างที่บริษัทเราจำหน่าย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกสูบปลอกสูบ
ครับ
นะครับอะไรพวกเครื่องในเครื่องยนต์แล้วก็มาถึงระบบคลัตช์
ครับ พัดก็มี
คลัตช์ก็มีไส้กรองกรองอากาศน้ำมันเครื่องมี
อ๋อคือ นอกเครื่องมีในเครื่องมี
มีมี
ที่พี่เบสบอกว่าทุกอย่างในเครื่องยนต์มีหมด
มีหมด
อย่างตรงล็อกนี้เลยดีกว่าพี่เบส
ล็อกนี้ที่เห็นเด่นๆเลยนะที่อยู่ข้างล่างก่อนนะเอาเริ่มจากข้างล่างก่อน
อ่า ครับ แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
เฮ้ยแบตเตอรี่ก็มีหลายแบรนด์เหรอพี่
มีมีเรามีสองแบรนด์หลักๆใช่ก็จะเป็นยี่ห้อโซไลท์กับอัลต้า
อ๋อมีสองแบรนด์ โซไลท์แต่อันนี้อันนี้ตัวผมเองอ่ะไม่เคยใช้เลย
โซไลท์ ครับ อ่าครับ
มันคือแบรนด์ใหม่เหรอ
เป็นแบรนด์ใหม่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลี
อ๋อ อ๋อเป็นแบรนด์ของเกาหลี
ใช่ของเกาหลีเองเนี่ยเห็นอยู่เสื้อเนี่ยนี่นี่ใช่ใช่ใช่
ครับ นี่เหรอนี่เหรอโซนแบตเตอรี่ข้างล่างนี้
ส่วนแบตเตอรี่อยู่ข้างล่างส่วนชั้นบนอยู่ซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือฝั่งนี้
ครับ ครับ อ่าครับ
จะเป็นกอง
ใช่กล่องน้ำมันเครื่องเหรอพี่
น้ำมันเครื่องใช่ส่วนที่ลูกเล็กๆเนี่ยกล่องเล็กๆเป็นน้ำมันเครื่อง
อ๋อ นี่ก็เป็น
ใช่
aftermarket เหมือนกัน
aftermarket เหมือนกันใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ส่วนฝั่งเนี้ย
ครับ
จะเป็นโช้คโช้คอัพก็มี
โช้คอัพแบรนด์อะไรพี่
แบรนด์ชื่อว่า พี อาร์ ที เป็นแบรนด์ใหม่
พี อาร์ที เอาอีกแล้ว จริงๆ เปิดโลกผมพี่เบส
พี อาร์ ที
เพราะว่าไม่รู้จักอีกแล้ว
ครับ เป็นแบรนด์ใหม่
แบรนด์ใหม่อีกแล้ว
เพิ่งมาเพิ่งมาสดๆร้อนๆเพิ่งมาเพิ่งมามันจะมีแบรนด์ของของเราเอง
แสดงว่าเดินเดินตลาดแรงเสรีวัฒนาเดินตลาดแรง ครับ
ที่เราทำอยู่แล้วก็จะเป็นพวกอะไรข้างในเครื่องยนต์
ครับ แบรนด์ของเสรีวัฒนาเองเลย
ของสายรีวัฒนาเอง
อ๋อผลิตเองเลย
ใช่ ผลิตเองมีโรงงานใช่มีโรงงาน
ไม่ใช่แค่โกดัง
ไม่ใช่แค่โกดัง
มีโรงงานอีก
โรงงานก็มีแต่เป็นบริษัทในเครือเราจะเรียกว่าเสรีวัฒนาอินดัสเทรียล
โอ
ใช่เป็นโรงงานของเราที่ผลิตพวกลูกสูบปลอกสูบลูกสูบมอไซค์มี
้ หุ้ย ครับ มีด้วยเหรอ
ลูกสูบรถยนต์มี
โอ้โห
ใช่
ข้อข้อดีของที่นี่นะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ของปีนขึ้นมาเอาเอง ใช่ไหมพี่
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
ไม่ไม่ได้ไหม
เรามีพนักงานจัดส่ง
อ๋อมี
ใช่มีจัดส่งให้มีอะไรให้นะครับสำหรับคนที่อยากเป็นตัวแทน
เดี๋ยวนะพี่เบสมีพนักงานจัดส่งแสดงว่ามีออนไลน์
ครับ ก็คือพูดตรงๆว่าเราเนี่ยไม่ได้จำหน่ายให้กับลูกค้ารายย่อย
อ๋อโอเคแสดงว่าที่นี่ต้องส่งสู่ตัวแทนอีกที
อ่า ใช่ก็คือเราเราเนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายถ้าใช้คำง่ายๆเราเป็นผู้จัดจำหน่าย
อ๋อ
นำเข้ามาแต่เราไม่ได้ขายเองแต่เราขายให้กับร้านอะไหล่ทั่วประเทศเลย
ครับ อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้เปิดรับตัวแทนไหมพี่
เปิดครับ
เปิดรับตัวแทนจำหน่ายด้วย
เปิดใช่ก็คือ
คืออย่างเงี้ยผมอยากได้เรื่องเป็นตัวแทนเรื่องแบตโซไลท์
ได้
ได้เลย
ได้
ก็คือมาติดต่อได้เลย
ติดต่อได้แล้วสมมติว่าสมมติว่าอ่าเป็นตัวแทนแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นร้านเล็กแล้วอยากเริ่มอยากอะไรง่ายๆก่อน
อ๋อ ครับ น้อยๆก่อนอ่าง่ายๆนะไม่เยอะมาก
เช่นพวกไส้กรอง
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ได้แล้วพอมันเริ่มโตขึ้น
ครับ
แล้วอยากเอาเพิ่มเข้าไป
ครับ
ก็ทำได้
อ๋อ
ก็คือเริ่มเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้สำหรับสองล้อเนี่ยเรามีแค่บางอะไหล่
อ๋อ แต่หลักๆที่นี่คือเป็นรถยนต์
แต่หลักๆที่นี่คือรถยนต์ล้วนๆเลย
แต่ก็มีอะไหล่มอไซค์บางอย่าง
มีเหมือนกัน
พี่เบสพาผมมาเดินเนี่ย
ครับ
วันนี้ผมจะมาเอาเบรก
ที่จะมาเอาเบรกใช่ไหมถามว่าอยู่ตรงไหน
ใช่พี่ อยู่ตรงไหนบ้าง ผมยังไม่เห็นอ่ะ
ล็อก ล็อกข้างล่างนะล็อกที่หนึ่งสายสุดนู่นนะสุดนู่นเลยนะ
อ๋อแค่นั้น แค่นั้น
แค่นั้นไม่ใช่
ไม่แค่นั้น
สุดนู่นเลย
สุดไหนพี่
สุดโกดังฝั่งนู้น
แล้วพี่ผมพาผมเดินทำไมผมจะเอาเบรก
ก็เนี่ยเบรกเนี่ยหมดเนี่ย
เบรกหมดเลย
หมดเลย Brembo
ชั้นล่างนี้เหรอพี่
ชั้นล่างเฉพาะชั้นล่างนะ
บ้าแสดงว่ามันต้องมีหลายยี่ห้อ
ไม่บ้า มีหลายรุ่น
หลายรุ่นรถหลายแบรนด์หลายรุ่นเยอะตั้งเยอะมากขนาดนั้นสุดแล้วข้างในนี้ด้วยเหรอพี่
เยอะเยอะมากเยอะ เยอะ ก็เนี่ย ใช่ครับ ก็แถวลึก
โอ้โห
หน้ากระดานเนี่ยจนแถวลึกเนี่ยสุดโกดังเลย
เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเชื่อยังผมไม่ได้โม้บอกว่าที่เนี่ยเสรีวัฒนาตัวแทนจำหน่ายเบรก Brembo Aftermarket เจ้าเดียวของประเทศไทยนะเยอะพอไหมโม้เปล่าเดี๋ยวผมหยิบถ้าไม่ใช่ Brembo นะพี่เดี๋ยวผม
อ่ะแล้วเนี่ยลองดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกทุกล็อกเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมันอ่ะเนี่ยใส่กล่องนี้ก็ได้อ่ะอ่ะเนี่ยใช่ไหม
จริงๆ Brembo หมด
โบไหม
Brembo หมด
โบไหมครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ
พี่พี่เบนแนะนำหน่อยว่ารถที่เป็น Aftermarket ของเบรก Brembo เนี่ย
ครับ ครับ
มันมียี่ห้ออะไรบ้างรุ่นอะไรบ้าง
โอ้โห ก็แทบจะครอบคลุมประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง
ของรถในประเทศไทย
ใช่ ก็ญี่ปุ่นยุโรป
ครับญี่ปุ่นก็มียุโรปก็มี
ญี่ปุ่นก็โตโยต้าฮอนด้าทั่วไปเลยยุโรปก็
ครับ
บี เอ็มเบนซ์ยันพอร์ตออดี้
เบนซ์ เพราะออดี้ก็มีโอ้โห
มี อ่ะ มีหมด
มีหมดนะ
มีหมด มีหมดเลยเนี่ย ก็เนี่ย ก็เนี่ยเหมือนให้ดูแค่แถวเนี้ยนี่ก็โบ
ใช่พี่แล้วอย่างเงี้ยจริงๆถ้าถ้ามีเรื่องของผ้าเบรกจานเบรกขาดไม่ได้ก็ต้องมีน้ำมันเบรกน้ำมันเบรก
หมดเลย ครับ มี
Brembo มีไหม
มีครับ
ของ Brembo เลยนะ
ของ Brembo แท้เลย อ่ะ
เดินมาถึงแล้วเขาบอกว่ามีน้ำมันเบรก Brembo
เหมือนตัวเนี้ย ห้าจุดหนึ่ง
Brembo Brembo dot ห้าจุดหนึ่งนะ
โบ
ห้าจุดหนึ่ง ก็มีที่นี่แล้วมีมีแค่
อ่ะ
ห้าจุดหนึ่ง ป่ะพี่ dot สี่
สี่ สี่ก็ตัวพื้นฐานของเรา
พื้นฐานทั่วไปที่ใช้ของ
ใช่
dot สี่
แอล วี สี่ แอล วี
สี่ แอล วี มีน้ำมันเบรกครบทุกเบอร์
มี ทุกเบอร์ใช่แต่
ให้เลือกใช้
แต่เราทางเราเนี่ยจะไม่มีดอทสาม
ไม่ไม่
เพราะเพราะดอทสามมันค่อนข้างแบบเก่าแล้ว
ใช่มันค่อนข้างจะแบบโบราณหน่อยนะพี่
มัน ใช่ นิดนึงเพราะรถ
ใช่ไหม
รถยนต์รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่มาก็เริ่มสตาร์ทที่ดอทสี่แล้ว
พวก O-ring ลูกทรงลูกสูบเบรกเขาก็รองรับอยู่แล้วใช่ไหมจริงๆคือ
ใช่เขารองรับหมดแล้วใช่ใช่ก็เนี่ย
dot สี่ก็
สตาร์ทมาให้แล้ว
ก็คือเป็นตัวสตาร์ทแล้ว
ใช่
ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็แล้วแต่เลือกใช้แล้วแต่เบรกอีกนะแบบที่ผมเคยอธิบายก่อนหน้านี้ที่ที่ที่อู่อธิบายไปแล้วเรื่องของเบรกตัว
ใช่
racing แต่วันนี้เรามาเรื่องของ aftermarket เพื่อจะติดตั้งให้เจ้า
ครับ
Toyota Revo ผมพาไปดูหน่อยเลยพี่ว่าพี่เตรียมของให้ผมแล้วใช่ไหม
ครับผม อยู่ข้างหน้าแล้ว
หน้าตามันเป็นไงผมใส่แล้วผมถ้าผมเบรกไม่อยู่เดี๋ยวผมจะเอารถมา turn ที่นี่นะเอาโฟล์คลิฟต์กลับ
<laughs> อยู่อยู่ อยู่แน่นอน อยู่แน่นอนอยู่แน่นอน
อยู่แน่นอนนะโอเคไปงั้นไปดูเบรกกันดีกว่าพี่ นี่ใช่ไหมพี่
ใช่
ของเจ้า Toyota Revo ผม
ใช่ครับ
น้ำมันเบรกให้ dot สี่
ให้ดอทสี่ไป
อืมเพราะว่าไม่มี dot สามแบบที่พี่บอก
ไม่มี ใช่ครับ
อันนี้คือ Brembo แท้ไหมเนี่ย
แท้ครับ
<laughs> หยอกหยอก
แท้แท้แท้ แท้ก็เนี่ย
ที่นี่คือตัวแทนจำหน่ายที่เดียวของประเทศไทย
ใช่ ก็เนี่ยได้ มันจะมีเนี่ย รหัสบอก
อันนี้คือวิธีดู
วิธีดูรหัสบอกให้
ใช่ไหมพี่
แล้วก็มี คิว อาร์ code ให้ มีสติกเกอร์อย่างนี้ให้เนี่ย
อ๋อ
คิวอาร์
มีติ๊กเกอร์คิว
code สติกเกอร์อย่างนี้ให้
อาร์ code นี้ให้ด้วย
ใช่ มีครับรหัสอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
รหัส
ไป
อ๋อหน้าตาผ้าเบรกดีไม่ดีเดี๋ยวรู้เลยผมใส่แล้วผมก็ต้อง test แล้วก็ลองขับดูว่าเป็นยังไง
มั่นใจแน่นอน เอาก่อน เอาเริ่มต้นก่อนเลย ดูของแท้ดูไงอ่ะเนี่ย
ครับ
มีตัวนี้ให้
อ๋อ
มีสเปคบอก มีเบอร์บอก มี คิว อาร์ code แล้วก็มีตัวเนี้ย
ครับ
ตัวโลโก้เล็กลางๆเนี่ย เป็นตัว B Brembo เนี่ย
อ๋ออ๋อ
บอก ก็คือเนี่ย เป็นจานแท้
จานแท้แน่นอน
แน่นอนใช่
นี่นี่ก็มีมาตรฐานบอกอยู่แล้วนี่นี่
ใช่ครับ
มิลที่เท่าไหร่เจียจานได้กี่ครั้ง
มีใช่
ขอดูข้างในหน่อยเนี่ยดูเนื้อมันเป็นเซรามิกป่ะพี่
ไม่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นเห็นสีมันเข้มๆใช่ไหมตัวนี้มันจะเคลือบตัว
ครับ
ถ้าเทคโนโลยีของเรามันจะเรียก ยู วี coating
ยู วี coating
ใช่ก็คือเคลือบกันสนิมมาให้ใช่
อ๋อ
ก็คือจะเคลือบเนี่ย
อ๋อนี่คือตรงนี้เราก็จะไม่เห็นเป็นสนิมเพราะว่าโดยปกติอะพี่เบสจานเบรกอะผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรอะแค่จอดไว้แป๊บเดียวสนิมแดงเลยแต่ตัวนี้มีเคลือบ
ใช่ใช่ มา
ยู วี coating ให้
ใช่ครับ
เพื่อป้องกันการเป็นสนิม
ใช่ครับ
อ่าจริงๆล้อซิ่งเบรกสวยจานเป็นสนิมก็ไม่เท่นะ
ไม่เท
อ่าแต่เนี้ยสวยงาม
ไม่เท ใช่ครับ นะครับ ฝาก ฝาก Brembo ไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจหรือไม่มั่นใจว่ารถตัวเองเนี่ยรองรับหรือเปล่า
ครับ ครับ
ทักมาคุยกันได้ที่เพจ Brembo Thailand by เอส ดับเบิลยู อี ผมเนี่ยเป็นคนตอบเอง แล้วก็เรื่องตัวแทนนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กทำอู่
ครับ ครับ
ขายออนไลน์
อ่า
อ่า หรือเป็นร้านอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราก็สามารถสอบถามเข้ามาได้
ครับ
แต่จะเป็นอีกเพจหนึ่งชื่อว่าเพจ
ครับ
Spare Part
spare part
ใช่ by เอส
ครับ
ดับเบิลยู อี เหมือนกัน
เพื่อจะเป็นตัวแทนจำหน่าย
เพื่อจะเป็นนำจำหน่ายเลย
แต่ละสินค้านั้นๆถูกไหมพี่ผมอยากผมอยากเป็นตัวถ่ายเป็นตัวแทนจำหน่าย
ใช่ครับใช่
Brembo ก็ติดต่อเข้ามาได้
ก็ติดต่อได้ก็คือติดต่อสองสองเพจได้เลย
หรือว่าแบตเตอรี่ อ๋อได้ทั้งสองเพจ
ได้ได้หมดเลย
สุดท้ายพี่เบสเป็นคนตอบอยู่ดี
ใช่ สุดท้ายก็เป็นคนตอบอยู่ดี
คุ้มนะเนี่ยใครได้พี่เบสไปทำงานเนี่ยไม่ใช่
ใจได้แน่นอน
แล้วก็เรื่องของเรื่องนะวันนี้ถ้าแบบที่ผมให้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะก่อนหน้านี้มีเบรกซิ่งอยากติดตั้งเบรก Brembo ซิ่งนู่นนี่งบประมาณสูงเกินแต่นี่มีสินค้า Aftermarket เป็นตัวผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกของ
มี
Brembo แท้ๆแน่นอนนะราคาก็
ครับ ย่อมเยา
ย่อมเยาจริงๆร้านทั่วไปอะไรร้านอู่ทั่วไปก็ทำได้หมดติดตั้งได้หมด
ได้หมดเลยครับ
น่าสนใจมากพี่เดี๋ยวผมไปติดตั้งก่อนโอเควันนี้ขอบคุณพี่เบสมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ได้เดี๋ยวรอดู ครับผม ครับขอบคุณ
เอาเบรกกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Brembo มาติดตั้งให้เจ้า Toyota Revo ของเรานะนี่มีตัวจานมีผ้าเบรกและก็น้ำมันเบรกถามว่าเบรกยังเหลืออยู่ไหมยังใช้ได้อยู่ไหมก็ยังได้อยู่แต่ด้วยความว่ามี Brembo เป็น Aftermarket เรามีมาแล้วก็เลยเกิดความแรดหน่อยอยากจะเปลี่ยนเบรกขึ้นมาทันทีเลยนี่ให้ดูก่อนอย่างแรกตัวจานจาน Brembo ผมว่าที่ที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะก็แบบที่พี่เขาอธิบายนะเขาเรียกว่า ยู วี coating มี ยู วี coating ตัวในร่องจานเห็นไหมดูดูเนี่ยเป็นสีเทาหมดเลยประโยชน์คือกันสนิมด้วยไม่มีมลพิษต่อโลกเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว Brembo แล้วก็จะเขียนตรงปั๊มไว้ชัดเจนเลยนะครับเจียจานได้กี่ครั้งเนี่ยยี่สิบหกนี่คือมิลแล้วหมดหมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนจานนี่ตัวจานหน้าตาเป็นไงดูซิ่งดูดีก็คือ Brembo มันมาตรฐานอยู่แล้วตัวผ้าเบรกนี่ผ้าเบรกผ้าเบรกตัวนี้เป็นผ้าเบรกบอกก่อนคือเป็นผ้าเบรกตัว low metallic นะครับคือจริงๆที่ออกแบบตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะไว้สำหรับเปลี่ยนทดแทนอะไหล่เดิมได้เลยนะ Aftermarket ติดตั้งเข้าไปได้เลยนะผลิตโดยมาตรฐานจากยุโรปนะทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึงสี่ร้อยองศาถามว่าสำหรับผมนะสี่ร้อยองศาก็เยอะแล้วไม่มีใครเบรกขนาดนั้นเนาะมีน้ำมันเบรก Brembo มาด้วยนี่น้ำมันเบรก Brembo ดียังไงเนี่ยผมโม้อะโชว์ก่อนเขาเขียนค่าของจุดเดือดแห้งกับจุดเดือดเปียกมาให้ด้วยนะจุดเดือดแห้งคืออะไรจุดเดือดเปียกคืออะไรเนาะน้ำมันเบรกมี DOT ที่เราได้ยินกันดีกว่าบนท้องถนนก็ DOT สาม DOT สี่ DOT ห้าผมอธิบายเรื่อง DOT สามก่อนดีกว่า DOT สามคือน้ำมันเบรกที่มีจุดเดือดแห้งครับอยู่ที่ สองร้อยห้า องศาเซลเซียสจุดเดือดเปียกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสน้ำมันเบรก DOT สี่นะจุดเดือดแห้งอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียสจุดเดือดเปียกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียสลิ้นพันกันนะ DOT ห้าจะขยับจุดเดือดแห้งขึ้นไปอีกอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสจุดเดือดเปียกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสเลยคือมันขยับขึ้นไปทำไมมีแห้งทำไมมีเปียกน้ำมันเบรกเนี่ยมันก็เปียกมันจะเปียกๆแห้งๆคืออะไรคือน้ำมันเบรกบอกก่อนนะครับน้ำอุณหภูมิน้ำเนี่ยหรือของเหลวทั่วไปเนี่ยมันจะมีความชื้นค่าความชื้นผสมอยู่แล้วถ้าเราแกะน้ำมันใหม่เติมเข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าจุดเดือดแห้งแล้วทำไมเป็นถึงจุดเดือดเปียกเพราะอะไรคือการใช้งานที่เกินหนึ่งปีหรือมีส่วนผสมของน้ำ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอันนี้เราก็ไม่ลึกซึ้งขนาดนั้นเรามองซะว่าหนึ่งปีแต่ถ้าเรามีน้ำมีน้ำปนเปื้อนเกิน สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นช่วงจุดเดือดเปียกจุดเดือดของน้ำมันย้ายช่วงอ่ะ DOT สามจากสองร้อยห้าเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเองอะอุณหภูมิมันต่างขึ้นไปเยอะเลยถ้าเราอยากได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการใช้น้ำมันเบรกผมมองว่าหนึ่งปีถ้าอยากจะดีนะหนึ่งปีเปลี่ยนแต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนน้ำมันเบรกได้เลยโดยที่คาลิปเปอร์เบรกเราเป็นรุ่นเก่าเราต้องดูว่ารองรับไหมยิ่งน้ำมันเบรกเนี่ยที่ DOT สูงๆขึ้นไปเนี่ยมันจะไปกัดพวกลูกยางซีลยางของตัวแป้งปั๊มเบรกด้วยเราก็ต้องดูว่ารถเราเหมาะสมไหมไปไปติดตั้งเนี่ยโมเยอะร้อนเนี่ยเราดูเหงื่อดิ ใส่ผ้าเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะไปใช้งานแบบใช้ชีวิตประจำวันเลยวันนี้ต้องมีขนของขนเครื่องยนต์รถกระบะรีโวเนี่ยหนักแล้วเบรก Brembo เนี่ยใส่เข้าไปจะเบรกอยู่หรือเปล่าเราไปขนเครื่องเพิ่มเข้าอีกเราจะบอก feeling ด้วยว่าเบรกเป็นยังไงแต่ก่อนที่เราจะไปขนเครื่องเราต้องมีการ beading in ก่อนว้าพูดเท่คือการ run-in ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกให้สัมผัสกับจานให้เรียบที่สุดให้ไอตัวผ้าเบรกเนี่ยที่ออกแบบมาเนี่ยยังไง clearance กับจานเบรกมันไม่เป๊ะขนาดนั้นหรอกมันก็ต้องมีการ run-in ก็คือการ run-in ก็คือขับธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็เบรกแล้วก็ลาลาเบรกเหยียบเบรกบ่อยๆวิ่งถึงแปดสิบเบรกจนถึงสี่สิบแล้วก็วิ่งจนถึงร้อยเบรกค่อยๆค่อยๆเบรกประมาณนั้น run-in ประมาณห้าร้อยโลก็ไม่ถึงก็ได้ถ้าตัวเบรกบ้านๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเบรก racing ตัว Brembo racing อะไรพวกนั้นอาจจะต้อง run-in เยอะหน่อยเพราะว่าตัวเนื้อผ้าเบรกมันแข็งกว่าแต่ตัวนี้มันเป็นสำหรับรถใช้งาน after market ทั่วไปไม่มีอะไรมากเนาะไปไปขนเครื่องเลยดีกว่าไป
I'm taking At the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that, oh.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough.
วิ่งมาทั้งวันเลยวันนี้เราไปขนเครื่องมาด้วยนะ เครื่อง สาม ยู แซด หนึ่งตัวแล้ว สอง เจ วี วี ที ไอ อีกหนึ่งตัวนะ น้ำหนักประมาณ หกร้อยกิโล แล้วก็ได้ใช้ผ้าเบรก Brembo นะ เราไปใช้งานขับวิ่งจริงๆ ใช้งานจริงๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะ แบบที่เห็นกันไปวันนี้ทั้งวันนะ ให้ดูหน้าตาผ้าเบรกเดี๋ยวว่าเป็นยังไง ถามว่ามันมันดูอะไรได้ไหมก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าเอาจริงๆก็ยัง run-in ไม่เต็มหน้าเลย เต็มหน้าจานผ้าเบรกก็ยังกินไม่เต็ม เพราะว่าเราขับไปเชียงกงมานากับเราก็ไม่ได้ไกลมาก ถามผมเอา feeling ดีกว่าเนาะ feeling ที่ได้เปลี่ยนไปอย่างแรกเลยดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าเบรกใหม่ผ้าเบรกใหม่ระยะเบรกมันตึงขึ้นแน่นขึ้น แต่ยังใช้คำว่าไงต้องต้อง run-in ได้เยอะกว่านี้ในการเปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้ง แต่เราได้ลองแล้ววันนี้ก็ถือว่าน้ำหนักของขนาดตั้ง หกร้อยกิโลเนี่ยแทบจะใช้เบรกหน้าล้วนๆเลยนะ เพราะว่ารถกระบะเบรกหลังตัว drum เนี่ยมันมันก็เบรกถามว่าเบรกไหมเบรกแต่ตัวเบรกหน้าเนี่ยตัว disc เนี่ยมันก็ชัดเจนเลย น้ำหนักตัวรถกระบะน่าจะเท่าไหร่เกือบเกือบสองตันมั้งตันกว่าๆแบกของวันนี้อีกหกร้อยกิโลก็โอ้โหสองตันกว่าวิ่งระยะเบรกปลอดภัยแน่นอนสำหรับผมถือว่าผ่านนะ Brembo Aftermarket ตอนนี้มีแล้วจำหน่ายครอบคลุม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วประเทศไทยนะรถมีแทบทุกแบรนด์ ถ้าสนใจติดต่อเข้าไปได้นะครับ ยังไง อี พี นี้ไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอ็น จี เค Thailand นะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
Sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty.